ขอเจริญพร เมื่อฉันเกิดในรัชกาลที่ 9ก็จะต่อยอดด้วยการฉันจะก้าวในรัชกาลที่เกิด เมื่อเราเกิดในรัชกาลไหน เราก็ก้าวเดินตามพระราชา แม้จะไม่เดินก้าวหน้า เราก็จะก้าวหลัง เพราะเราต้องหันกลับไปมองคนที่เราต้องดูแล คนที่มีต้นทุนน้อยๆ การศึกษาน้อย วุฒิภาวะน้อยก็หันไปดูแล แม้แต่พัดลมที่เห็นมาจากวัดช้างเกลือ แม้จะไม่มีภาวะของการหมุนได้ แต่ก็ยังส่าย ยังพอไล่นกไล่แมลงได้บ้าง เมื่อเราก้าวหลัง แต่หันกลับไปมอง คนที่อยู่ข้างหลังด้วยการที่เรายังก้าวไปข้างหน้า แต่เราก้าวถอยหลัง ฉันจะก้าวในรัชกาลที่เกิด แม้นเราจะเกิดในรัชกาลที่ 9 การก้าวหน้าอาจจะไม่จำเป็นต้องก้าวเท้าเดินไปข้างหน้า แต่อาจจะต้องก้าวไปข้างหลังด้วยการเดินไปข้างหน้า ดูแลคนที่ต้นทุนน้อยกว่าเรา ขออนุโมทนาคนที่บริจาคร่างกายให้โรงพยาบาลไปเป็นอาจารย์ใหญ่ ก็ยังถือว่านี่แม้นตายแล้วก็ยังก้าวไปสู่การพัฒนาคนในรุ่นต่อๆไป เมื่อเราได้หันกลับไปมองข้างหลัง และดูคนที่มีกำลังน้อยกว่า นับว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐนัก เมื่อเราได้ก้าวแล้ว ก็ขอให้จงภูมิใจว่าทุกสิ่งที่ทำ แม้คุณครูท่านนี้เดินผ่านคนที่ขายลอตเตอรี่บังเอิญเห็นพอดีที่จันทบุรี ก็ยังก้มหลังน้อยๆ เป็นตัวอย่างที่ดี การลงมือช่วยงานการทุกอย่างนับว่าเรากำลังก้าวในรัชกาลที่เกิด และเราเกิดในรัชกาลที่ 9 ขออนุโมทนาทุกท่านที่ออกไปก้าวตามรัชกาลที่ 9 ในวันนี้ ขอเจริญพร